มาติดตามข่าวต่างประเทศกันนะคะ ที่มณฑลชานสีของจีนปรากฏว่าเกิดน้ำท่วมฉับพลันหลังจากเขื่อนแห่งหนึ่งไม่สามารถรองรับน้ำได้ เนื่องมาจากว่าฝนตกติดต่อหนักกันหลายวันนะคะ
ครับ
จนล่าสุดนั้นน้ำเนี่ยทะลักเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนสูงกว่า 3 เมตรแล้วค่ะ ที่เห็นนี่คือเป็นน้ำโคลนมาเลยนะคะ
ฮะ
โดยภาพจาก CCTV News ของทางการจีนค่ะ ได้เผยแพร่ให้เห็นเหตุการณ์น้ำท่วมหนักในมณฑลชานซีทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีนนะคะ จนทำให้เขื่อนกั้นแม่น้ำต้าลี่เนี่ยไม่สามารถรับน้ำได้อีก กระแสน้ำทะลักไหลบ่าท่วมอำเภอซุยตี้ทั้งหมดนะคะ บางแห่งเนี่ยน้ำท่วมสูงถึง 3 เมตร หลังจากฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันจากอิทธิพลของพายุ ส่วนที่เมืองหยูหลินก็เกิดน้ำท่วมหนักเช่นเดียวกัน ประชาชนเกือบ 3,000 คนต้องอพยพเมื่อวันพุธที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาที่เมืองหยูหลินแจ้งเตือนด้วยว่าจะมีพายุพัดรุนแรงเข้าถล่มอีก 3 ลูกในระยะนี้นะคะ
ครับ
ทั้งนี้ตามรายงานของศูนย์อุตุนิยมวิทยาเมืองหยูหลินระบุว่าเกิดฝนตกหนักจนวัดปริมาณน้ำฝนในช่วง 24 ชั่วโมงได้กว่า 100 มิลลิเมตรทำให้อำเภอซุยตี้และ ซีโจวได้รับความเสียหายหนักที่สุด แล้วก็เตือนประชาชนว่าให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ครับในขณะที่จีนเองเผชิญกับสภาพพายุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในสหภาพยุโรปเองหลายประเทศก็เจอปัญหาเรื่องของฟ้าฝนเหมือนกันส่วนโปรตุเกสกับฝรั่งเศสตอนนี้ปัญหาหนักของเขาคือที่เห็นอยู่เนี่ยครับไฟป่า
ค่ะ
ถือว่ารุนแรงมากต้องมีการระดมเจ้าหน้าที่จำนวนมากเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์ที่สำคัญก็คือต้องอพยพชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ เพื่อที่จะให้ปลอดภัยจากไฟป่าที่มันลุกลามอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของโปรตุเกสพยายามอย่างหนักเลยครับในการที่จะต่อสู้กับไฟป่าที่เกิดขึ้นหลายจุดในพื้นที่ภาคกลางของประเทศตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับรัฐบาลท้องถิ่นในเขตเทศบาลมาเกาบอกว่าหลายหมู่บ้านครับตอนนี้เสี่ยงกับการที่จะถูกไฟป่าเผาผลาญในขณะที่รัฐบาลของสเปนเองก็ส่งรถดับเพลิงแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงอีกกว่า 1,500 คนนะครับเข้ามาช่วยเพื่อที่จะควบคุมไฟป่าที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะ2แห่งที่จังหวัดคาสเตโลแล้วก็บรังโกในขณะที่ซานตาเรม จนถึงขณะนี้ประชาชนใน 10 หมู่บ้านเนี่ยนะครับต้องอพยพ โดยเฉพาะปีนี้มีข้อมูลบอกว่าไฟป่าในโปรตุเกสได้สร้างความเสียหายพื้นที่ป่าไปแล้ว 450,000 ไร่นะครับ ฝรั่งเศสเองก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เกิดไฟป่าขึ้นล่าสุดเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอพยพ ชาวฝรั่งเศสหลายพันคนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยเนี่ยนะครับออกจากพื้นที่เพราะมันลุกลามแถบชายฝั่งริเวล่าซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของฝรั่งเศสแล้วก็ลามเร็วด้วยนะครับเพราะว่ามันมีกระแสลมที่แรงทำให้ตอนนี้ขยายวงกว้างเข้าไปในพื้นที่ระหว่างเมืองมักเซยกับเมืองนิส ทำลายพื้นที่ป่าไปแล้วกว่า 5,000 ไร่ครับเจ้าหน้าที่บอกว่าประชาชนหมื่นคนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ที่เมืองลาลงบอมแล้วก็ลาลาวังดูนะครับหลังจากที่ไฟป่ายังคงลุกไหม้อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่น้ำท่วม นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเยอรมนีนะครับ น้ำท่วมที่เยอรมนีนะครับเกิดขึ้นที่เมืองออสลา ทางการต้องประกาศเตือนภัยพิบัติตั้งแต่เมื่อวานนี้ในขณะที่กระแสน้ำไหลทะลักเข้าท่วมใจกลางเมือง เพราะว่าฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องหลายวันทำให้ระดับน้ำในลำธารและก็แม่น้ำสายเล็กๆต่างๆเนี่ยเอ่อล้นเนี่ยนะครับเข้ามาท่วมบ้านเรือนของประชาชนบางพื้นที่ ที่ประชาชนอยู่กันหนาแน่นกว่า 40,000 คนเนี่ยนะครับต้องอพยพ สื่อท้องถิ่นก็รายงานด้วยว่าบอกว่าหลายเมืองในรัฐโลเออร์แซกโซนีที่อยู่ใกล้ ถูกน้ำท่วมด้วยครับ
ส่วนที่อียิปต์นะคะออกมาชื่นชมทหารที่สกัดกั้นใช้รถถังเนี่ยสกัดกั้นรถของผู้ก่อการร้ายที่เตรียมจะระเบิดคุณรัฐวุฒิช่วยชีวิตประชาชนได้ <coughs> ประมาณ 60 คนนะคะกองทัพอียิปต์นั้นชื่นชมเจ้าหน้าที่ทหารค่ะที่ขับรถถังเข้าไปสกัดแล้วก็บดขยี้รถที่บรรทุกระเบิดเอาไว้นี่ตามภาพค่ะคือผู้ก่อการร้ายเนี่ย
ฮะ
ตั้งใจว่าจะใช้เป็นจุดเป้าหมายโจมตีจุดตรวจในพื้นที่คาบสมุทรไซนายนะคะ
ครับ
โดยภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพจากกล้องโทรทัศน์วงจรปิดของกระทรวงกลาโหมอียิปต์นะคะบอกว่าเหตุการณ์โจมตีก่อการร้ายในเมืองเอล อาริชเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีมือปืนนี่ไงคุณดูสิโชคดีมากว่าเราสกัดมาได้นะคะไม่อย่างนั้นจะมีผู้เสียชีวิตมากกว่านี้อีกเหตุการณ์นี้คือมีปืน4คนค่ะพร้อมด้วยปืนไรเฟิลอัตโนมัติแล้วก็ปืนกลเนี่ยอยู่ในรถยนต์คันดังกล่าว
ฮะ
เข้ามาแล้วก็โจมตีมีประชาชนพลเรือนเสียชีวิตไป7ราย2ใน7เป็นเด็กคุณแต่ยังไม่มีใครออกมารับผิดชอบนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นปุ๊บเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยสามารถใช้รถบรรทุก
โอ้ ครับ
เข้ามาสกัดรถบรรทุกระเบิดเอาไว้ได้นะคะโดยพยายามควบคุมด้วยการขับรถถังทับรถยนต์คันดังกล่าวก่อนที่รถยนต์คันนั้นจะระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงค่ะซึ่งอย่างไรก็ตามระเบิดเกิดขึ้นหลังจากรถถังเนี่ยวิ่งออกมาห่างแล้วก็เลยโชคดีไปว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
ครับ
ถือว่าได้ช่วยชีวิตประชาชนเอาไว้60 คนได้แล้วก็ป้องกันความพยายามในการโจมตีเป้าหมายจุดตรวจความมั่นคงครั้งนี้ด้วยค่ะ
นะครับ ข่าวคุณกิติมาเครียดมากไปดูเรื่องนี้ดีกว่าเกาหลีเหนือกับสหรัฐล่าสุดเกาหลีเหนือบอกนะครับว่าจะใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตีสหรัฐถ้าหากว่าสหรัฐยังมายุ่มย่ามจะมาพยายามโค่นล้มผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือครับเป็นข่าวที่ออกมาจากสำนักข่าวทางการเกาหลีเหนือก็คือ
ค่ะ ค่ะ
KCNA บอกเลยนะครับว่าเกาหลีเหนือพร้อมที่จะโจมตีสหรัฐด้วยนิวเคลียร์ถ้าหากยังพยายามที่จะกำจัดคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือออกจากอำนาจ คำขู่นี้นะครับถือว่าเป็นการตอบโต้ถ้อยแถลงของไมค์ปอมปิโอซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองหรือว่า CIA ของสหรัฐเพราะว่าได้ไปพูดเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับว่ารัฐบาลของสหรัฐ ต้องการหาวิธีการแยกนายคิมออกจากการสะสมอาวุธนิวเคลียร์หมายความว่ายังไงฮะ ก็คือไม่ต้องการที่จะให้คิมจองอึน
ค่ะ
อยู่ในอำนาจต่อไป
อืม
โฆษกกระทรวงต่างประเทศของเกาหลีเหนือบอกว่า หากเกียรติภูมิสูงสุดของประเทศถูกข่มขู่คุกคามเกาหลีเหนือต้องชิงทำลายล้างประเทศ และองค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งทางตรงทางอ้อมด้วยการโจมตีทุกรูปแบบรวมไปถึงการใช้นิวเคลียร์โจมตีอย่างไร้ปราณีด้วยนะครับคำขู่ของเกาหลีเหนือมีขึ้นท่ามกลางการประเมินจากหน่วยข่าวกรองของสหรัฐที่ระบุว่าเกาหลีเหนือกำลังเร่งพัฒนาโครงการอาวุธข้ามทวีปและสหรัฐก็เชื่อว่าเกาหลีเหนือจะสามารถยิงขีปนาวุธข้ามทวีปหรือว่า ICBM ที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ภายในต้นปี 2561 ครับ
ค่ะ มาดูข่าวนี้ดีกว่าคุณรัฐวุฒิเล่นบาสไหม
ก็มีบ้างฮะ
ชูตแม่นไหมเวลาชูตลูกบาส
ก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้าง
คุณต้องมาแข่งกับเด็ก2 ขวบคนนี้ค่ะ
ครับ
เป็นเด็กชายชาวสหรัฐนะคะโชว์ความสามารถนี่คุณ2 ขวบเท่านั้นนี่ค่ะ ตุ้มเขาให้แม่นไหมล่ะคุณ แม่นอย่างกระจับวางโถตัวก็
ไหนนั้นไม่ใช่ลูกบาสมันลูกอะไร
แหมคุณเด็กขนาดนี้คุณใช้เอาลูกบาสจริงได้ยังไงล่ะถือว่ามีความแม่นมากนะคะเจตไลมอนค่ะเด็กน้อยวัย2 ขวบจากเมืองโอเดสซารัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกาโชว์ทักษะความเป็นเลิศในการเล่นบาสเกตบอลก็คือชูตลูกบาสลงได้อย่างแม่นยำนะคะ
ฮะ
คุณพ่อคือโจเซฟไลมอนเนี่ยเป็นคนบันทึกคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ได้แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าเด็กชายไลมอนเนี่ยสามารถจะ ชูตลูกบาสชูตลูกบอลลงห่วงได้ทุกครั้งหรือไม่นะคะแต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามีความสามารถอย่างที่เห็นเนี่ย
ครับ
เขาอาจจะได้รับทุนการศึกษาในเร็วๆนี้เพราะถือว่ามีความสามารถในด้านการกีฬา
อ๋อ คือเขาไม่รู้ว่าตัดต่อหรือเปล่าน้องแกอาจจะโยนมา500 ที
แหมคุณไม่ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋ออาจจะแบบ100 ลูกลงลูกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะแต่คุณดูสิแม่นนะเนี่ย
ก็คือมันต้องดูว่ามันต่อเนื่องไหม
แต่ ใช่ค่ะ
ตัดต่อหรือเปล่า
นี่
นี่ไงฮะมันตัดไลน์มา
ค่ะ <laughs> ก็เมื่อกี้ลงไป3 ลูกแล้วไง คือก่อนหน้านี้เนี่ยไลมอนได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในเท็กซัสเมื่อปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้เขาสูญเสียคุณแม่แล้วก็พี่สาววัย3 ขวบไปค่ะ
นี่ฮะช็อตเมื่อกี้ก็ตัดนะฮะไม่ได้ต่อเนื่อง เอาละฮะมาดูเรื่องของสวนสัตว์น้ำในสิงคโปร์ครับเขาจัดกิจกรรมสำคัญครบรอบ3
ค่ะ
ปีให้กับพยูนเพศเมีย
ค่ะ
นี่คือที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับโอ้น่ารักมากเลยฮะ
สิงคโปร์ คนหรือว่าพยูนคะเอาพยูนนะ
พยูนฮะ คือหาดูยากนะคุณถ้าในบ้านเราเนี่ย
ใช่ ใช่
ถ้าไปเจอเนี่ยถือว่าเป็นบุญมาก
ค่ะ
นี่คือที่สิงคโปร์ครับสวนสัตว์น้ำที่ชื่อว่า River Safari เขาจัดวันเกิดครบ3 ปีให้กับพยูนตัวนี้เพศเมียชื่อว่าคาโนล่า ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของสวนสัตว์น้ำนี้เลยนะครับ ใช้เค้กวันเกิดเป็นรูปอักษรตัว C ความสูง 2 เมตรทำมาจากกะหล่ำปลีแล้วก็ยังมีผักอื่นๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เจ้าคาโนล่าเนี่ยน้ำหนักตัวประมาณ 300 กิโลกรัมนะครับซึ่งก็ มีชื่อคาโนล่าเนี่ยได้มาจากการที่ผู้ดูแลให้นมสูตรพิเศษที่มีส่วนผสมของน้ำมันคาโนล่าในช่วง 3 เดือนแรกอ๋อฮะ เพราะว่าแม่พยูนแม่ของเจ้าคาโนล่าเนี่ยชื่อว่า VR หยุดให้นม เจ้าคาโนล่าก็เลยต้องกินนมสูตรพิเศษที่ผสมกับน้ำมัน
ค่ะ
คาโนล่าด้วย
อะฮะ
คาโนล่าเนี่ยครับถือว่าเป็นทูตสัตว์น้ำให้กับประเทศส่งเสริมให้ประชาชนรักสัตว์น้ำแล้วก็รักน้ำด้วย
ค่ะ
สหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติมีการขึ้นทะเบียนพยูนนะครับว่าเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในระดับสีแดงเนื่องจากว่าเป็นสัตว์กินพืชและมีนิสัยไม่ดุร้ายแหล่งอาหารของมันพืชที่มันกินมันหายาก
ค่ะ
มลภาวะต่างๆมลพิษต่างๆเนี่ยนะครับแล้วมันก็ไม่สามารถไปสู้กับใครได้ด้วย
อดีตมือหนึ่งของโลกชาวเซิร์ฟนะคะโนวัค ยอโควิชนั้นอาจจะพลาดลงแข่งขันรายการเทนนิสที่เหลือตลอดทั้งปี 2017 เพราะว่ามีปัญหาบาดเจ็บข้อศอกขวาค่ะ โนวัค โยโควิชอดีตมือหนึ่งโลกชาวเซิร์ฟนะคะดีกรีแชมป์แกรนด์สแลม 12 รายการวัย 30 ปี อาจจะต้องพลาดลงสนามในการแข่งขันเทนนิส ATP ทัวร์รายการที่เหลือตลอดทั้งปี 2017 รวมถึงรายการใหญ่ก็คือ Grand Slam US Open ด้วยนะคะที่เดือนหน้าเนี่ยจะมีการแข่งขันกันแล้วเนื่องจากปัญหาบาดเจ็บข้อศอกขวาแล้วก็โนวัคนั้นต้องการจะพักฟื้นร่างกายแบบยาวๆเพื่อให้อาการหายขาดอย่างแท้จริงจะได้กลับมาลงสนามได้อย่างเต็มที่หลังจากที่ปีนี้เนี่ยด้วยอาการบาดเจ็บทำให้เขาฟอร์มตกลงไปมากทีเดียวค่ะ โยโควิชปัจจุบันหล่นจากมือหนึ่งมารั้งอันดับ 4 ของโลกนะคะประกาศตัดสินใจเมื่อวันพุธที่ผ่านมาด้วยการโพสต์คลิปวิดีโอผ่านทาง Facebook เปิดเผยว่าหลังจากที่เขาปราชัยต่อโทมัสเบอร์ดิชจากเช็กแล้วก็ตกรอบ 8 คนสุดท้ายในศึกเทนนิสวิมเบิลดันเมื่อต้นปีขออภัยค่ะเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาทำให้เขาคิดแล้วว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องพักฟื้นยาวๆเพื่อให้อาการบาดเจ็บหายขาดถ้าหากยังฝืนลงเล่นต่อไปผลงานจะยิ่งย่ำแย่ต่อไปเรื่อยๆนะคะโยโควิชบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเพื่อรักษาอาการให้หายขาดแต่ว่าการได้หยุดพักยาวๆจะช่วยทำให้อาการดีขึ้นปีหน้าเขาจะได้กลับมาด้วยร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ นะครับมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงกันบ้างมีอะไรไปติดตามครับ
แม้จะไม่เคยออกมาป่าวประกาศว่าสถานะของเจนนี่กับหนุ่มไฮโซกึ้งเฉลิมชัยนั้นมีความสัมพันธ์ในฐานะไหน แต่ใครๆก็รู้ว่าเจนนี่ก็คือสาวคนสนิทของหนุ่มกึ้งค่ะ แต่ว่าพักหลังเนี่ยนะคะ ความรักของทั้งคู่จะดูเงียบๆลงไป ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่แทบจะตัวติดกันมีรูปคู่ให้เห็นวับวับแวมแวมให้แฟนๆได้ลุ้นกันตลอด อีกทั้งล่าสุดเจนนี่ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาบน Instagram ส่วนตัวในทำนองว่าวิธีการที่คุณทำกับคนอื่นคือสิ่งที่บอกถึงตัวตนของคุณ ด้วยข่าวลือเนี่ยก็ซัดมาอีกระลอกว่าทางครอบครัวของฝ่ายชายก็วางตัวสะใภ้นอกวงการไว้ให้แล้ว งานนี้เลยไม่รู้ว่าข้อความที่สาวเจนนี่โพสต์นั้นหมายถึงใครและเกี่ยวข้องอะไรกับความสัมพันธ์ของเธอและหนุ่มเกิ้งหรือไม่ เราก็ต้องมาจับตาดูกันค่ะ มาติดตามกันที่ภาพยนตร์บ้างสำหรับเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องใหม่ที่ตีแผ่เรื่องราวของเน็ตไอดอลกับโลกออนไลน์ในยุคปัจจุบันกับเน็ตไอดอลหนังสยองขวัญที่ถูกเล่าผ่านโซเชียลมีเดียที่ทุกคนใช้งานกันอยู่ทุกวันจนกลายเป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตที่ขาดไม่ได้ซึ่งหนังเรื่องนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่กล้าจะฉีกแนวจากหนังไทยในปัจจุบันโดยผ่านการแสดงนำของพิชกาชัยและคิตตี้ชิชาอมาตยกุลใครที่อยากจะสัมผัสกับความสยองผ่านตัวแสดงเน็ตไอดอลที่แท้จริงต้องมาติดตามกัน 17 สิงหาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เป็นหนังสยองขวัญอีกเรื่องหนึ่งที่ ตามโลกโซเชียลเลยสำหรับโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกวันนี้ที่มันแรงๆมาก ต้องมาดูเรื่องนี้ครับ
เน็ตไอดก็เป็นหนังที่พูดถึงคนสองประเภทในโลกโซเชียลนะคะ คือคนที่เป็นคนกระทำคือคนที่ทำร้ายคนอื่นด้วยโลกโซเชียล คนที่ถูกกระทำคือถูกทำร้ายด้วยกับโซเชียลออนไลน์ค่ะ
เราจะพาคนดูไปสำรวจโลกของเน็ตไอดอลที่บางทีเราเห็นเขาว่าเฮ้ยเขาสวยเขาหล่อเขาเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีในชีวิตจริงเขาก็มีหลากหลายแง่มุมที่น่าสนใจ เพราะว่าสุดท้ายแล้วไงคือเขาก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งอะเนาะ
และมาปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตจากทีมนักแสดงภาพยนตร์สลัมบอยซอยตืดนำทีมสร้างสีสันโดยแจ๊สชวนชื่น ค่อมชวนชื่น เบียร์เดอะไวท์และเหล่าซุปตาสายตลกอีกมากมายสำหรับสลัมบอยซอยตืดภาพยนตร์ตลก comedy เรื่องใหม่ที่ติดอาวุธความฮาประสิทธิภาพสูงที่พร้อมจะตอบโจทย์สาวกหนังตลกเพื่อเรียกเสียงฮาและสร้างความบันเทิงอย่างถล่มทลายในแบบฉบับที่ดูเรียบง่ายงานนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงพร้อมระเบิดเสียงฮากันแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ความฮาระดับไหน ทุก 5 นาทีครับผมทุก 5 นาที เงียบทุก 5 นาที เงียบทุก 5 นาทีครับใครอ๋อครับผมอ๋อ ฮาทุก 5 นาทีผมบอกตรงว่าสิ่งความรู้สึกนะผมมานั่งที่ทบทวนแล้วว่า สิ่งที่เราทำมาให้ทุกท่านเต็มที่ดีหรือไม่ดีทุกท่านเป็นคนตัดสินเองก็อยากให้ทุกคนเป็นผู้ร่วมตัดสินให้เราด้วยอะไรเงี้ยเราเหมือนเอาอาหารจานดีที่สุดที่เราทำมาเสิร์ฟให้ท่านได้ทานกันแล้วอะไรมาอยากให้ดูขอย้ำเลยฮะ ผมจะไม่ฝากเหมือนคนอื่นนะฮะ ว่าหนังอย่างนี้อยากให้ดูครับสลัมบอยซอยตืด
ส่วนวันนี้เราจะพาไปรำลึกถึงศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ภาพพิมพ์ พ.ศ. 2541 นะคะศาสตราจารย์เกียรติคุณประหยัดพงษ์ดำค่ะ ล่าสุดมีการแสดงผลงานให้คนรุ่นหลังได้ชมกันค่ะ
ศาสตราจารย์เกียรติคุณประหยัดพงษ์ดำเป็นศิลปินที่ได้รับการยอมรับในผลงานภาพพิมพ์จนทำให้เขาได้รับเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ภาพพิมพ์ในปีพุทธศักราช 2541 และนับเป็นเวลาเกือบ 3 ปีที่คุณประหยัดพงษ์ดำได้จากโลกนี้ไปเหลือเพียงผลงานชิ้นเอกให้ได้ชื่นชมจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดนิทรรศการศิลปะผูกพันยืนยาวโดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม
ก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยกับทางครอบครัวเราเนี่ยก็มีความคิดตรงกันว่าน่าจะจัดงานขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณพ่อสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ การจัดงานครั้งนี้เนี่ย จะเป็นครั้งที่เราเอางานชิ้นที่ยังไม่ค่อยได้ เปิดเผยแพร่สู่สาธารณชนเท่าไหร่นักนะครับเป็นงานชิ้นใหม่ๆของคุณพ่อหรือบางชิ้นที่งานที่คุณพ่อทำและเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยนำมาแสดงครับ
โดยครั้งนี้ได้นำผลงานศิลปะของคุณประหยัดพงษ์ดำมาจัดแสดงกว่า 70 ผลงาน ซึ่งผลงานแต่ละชิ้นเกิดจากการรังสรรค์กรรมวิธีภาพพิมพ์ด้วยเทคนิควิธีแปลกใหม่ที่มีประโยชน์ต่อวงการศิลปะภาพพิมพ์ อีกทั้งผู้เข้าชมจะยังได้สัมผัสผลงานที่ได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชให้คุณประหยัดเขียนภาพประกอบในหนังสือพระมหาชนกอีกด้วย แน่นอนว่านิทรรศการครั้งนี้จะมีส่วนช่วยให้ผู้ที่เข้าชมเกิดความประทับใจ เกิดแรงบันดาลใจและนำความรู้ต่างๆที่ได้รับไปต่อยอดให้เกิดผลงานศิลปะที่มีส่วนในการพัฒนาความคิดได้อีกด้วยค่ะ
ศิลปะนี่เป็นเรื่องสวยงามนะครับผมคิดว่าความสวยสวยๆงามๆเนี่ยใครก็ชอบทั้งนั้น ลองมาเดินชมดูนะครับแล้วจะทราบว่าศิลปะเนี่ยไม่ได้อยู่ห่างไกลตัวเราเลยอยู่รอบๆตัวเรานี่เองแล้วก็ อย่างที่ผมเรียนว่ามันมีแค่ชอบกับไม่ชอบถ้าชอบก็คือสวยไม่ชอบก็คือไม่สวยนะฮะคนตัดสินใจคือเราเอง
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถไปร่วมงานครั้งนี้ได้จนถึงสิ้นเดือนนี้ณหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน ทีมข่าวบันเทิงนิว18 รายงานค่ะ
ไปต่อกันที่เหตุรายงานน้ำป่าไหลท่วมบ้านเรือนของประชาชนที่จังหวัดลพบุรีนะครับกลางดึกที่ผ่านมาตอนนี้พื้นที่หลายพื้นที่เดือดร้อนมากเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงกลางดึก
ค่ะ
พื้นที่นะครับที่มีน้ำท่วมขังสูงน่าจะอยู่ประมาณ
ที่ประชาชนต้องอพยพอย่างโกลาหลครับเพราะว่าฝนที่มันตกลงมาทั้งคืนก่อนหน้านี้
เมตร 20 นะฮะ ท่านใดนะครับที่ตอนนี้ระดับความสูงของน้ำนะครับเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็กินบริเวณ
ทำให้มีน้ำป่าไหลเข้าท่วมในเขตตัวเมืองลำสนธิ ตั้งแต่ช่วงคืนที่ผ่านมาก็มีฝนตกลงมาต่อเนื่องด้วยนะครับหลายชั่วโมง
ถูกนะครับผลกระทบในเรื่องของน้ำนะครับย้ายขึ้นมาบนถนนนะครับค่อนข้างมากนะครับในพื้นที่ของลำสนธินะครับ
น้ำป่าจากเทือกเขาลำสนธิเทือกเขาบางเหยแล้วก็เทือกเขา อื่นๆรวมไปถึงน้ำที่ระบายออกมาจากอ่างเก็บน้ำกุดตาเพชร
ค่อนข้างเยอะนะครับก็
ปรากฏว่าไหลเข้ามาท่วมบ้านเรือนของประชาชน
ในส่วนของ นะครับในซอยแสนสุขนะครับของ
รวมไปถึงถนนหนทางพื้นที่ทางการเกษตรเนี่ยนะครับทั้งอำเภอลำสนธิ
ตำบลหนองลีนะครับ หมู่ 1นะครับ ก็ในเรื่องของนะครับเรือท้องแบนที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับคนในหมู่บ้าน
ลพบุรีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่ำ
นะครับของบ้านหนองลีนะครับที่อยู่ท้ายน้ำนะครับ
ต้อง ขนสิ่งของแล้วก็หนีเอาชีวิตรอดกันตั้งแต่ตลอดคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
บ้านวังแสนดีบ้าน หนองผักบุ้งแล้วก็โคกลีครับ วันนี้เป็นบรรยากาศบริเวณหน้าวัดหนองลีนะครับ
ล่าสุดเนี่ยทาง New18 ได้ไปตรวจสอบเบื้องต้นพบนะครับว่ามีน้ำป่าไหลเข้าไปท่วมพื้นที่ที่ตำบลหนองรีตำบลเขารวก
แล้วก็หน้าอบตหนองลีนะครับ ก็ปริมาณน้ำนะครับที่มาจากเขื่อนกุตเพชรนะครับแล้วก็ ช่องสำราญนะครับสะพานหินนะครับก็ค่อนข้างมากนะครับก็
อำเภอลำสนธิระดับน้ำนี่สูงประมาณ 120 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ยังเข้าท่วมถนนสุรนารายณ์สาย205หนองรีลำสนธิตอนนี้รถเล็กไม่สามารถจะสัญจรได้นะครับคุณดูภาพเนี่ยต้อง
ถือว่า นะครับไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ
น้ำเชี่ยวมากนะคะ
ใช่ฮะ
ยังไงติดตามข่าวจากทางการให้ดีนะคะ
มีเหตุดินโคลนถล่มด้วยนะครับไปปิดเส้นทางรถไฟสายแก่งคอยบัวใหญ่รถไฟต้องหยุดเดินรถในเส้นทางดังกล่าวครับนี่
ค่ะ ติดตามข่าวให้ดีนะคะรอให้แจ้ง
ครับ
ให้เปิดเส้นทางให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วค่อยเดินทางกันส่วนปิดท้ายค่ะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดสืบพยานคดีไหนอีกล่ะ
ครับ
คดีของคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลไง
อ๋อสืบพยาน
ถูกต้องนัดสืบพยานนะคะกรณีที่ไปคืนพาสปอร์ตให้นายทักษิณชินวัตรนัดแรกค่ะ29
ฮะ
สิงหาคมนี้วันเดียวกับที่มีคำตัดสินกรณีคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์
อ๋อฮะ
ก็ต้องแบ่งให้ดีถ้าเกิดใครจะไปให้กำลังใจใครนะคะศาลกำหนดวันขึ้นพิจารณาบัลลังก์ล่วงหน้าเอาไว้แล้ว5นัดค่ะสืบพยานฝ่ายโจทก์7ปากสืบพยานฝ่ายจำเลย14ปากเริ่ม29 สิงหาคมแล้วก็ไปจบสุดท้าย ไปจบสุดท้ายก็คือวันประมาณเดือนกันยายนนะคะ18 กันยายนค่ะ
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคดีสำคัญที่ต้องจดเอาไว้เหมือนกันเนี่ยนะครับดูข่าวก่อนใครรู้ข่าวก่อนใครกับนิวข่าวเที่ยงวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ